แต้วหวานไม่หยุด โพสต์สวีตทะลุไอจีไฮโซณัย แคปชั่นอ้อนแฟน คนบันเทิงแห่คอมเมนต์ นางเอกสาวอย่างแต้ว ณฐพรนะครับเมินทุกดราม่าโพสต์ต่อเนื่องครับด้วยความหวานกับไฮโซณัยหลังไปดินเนอร์ร่วมโต๊ะบรรยากาศสุดโรแมนติก ก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวนั้นก็ลงคลิปมุ้งมิ้งกับไฮโซณัยใน IG Story ของตัวเองแบบน่ารักน่ารักไปแล้ว ล่าสุดนั้นนางเอกสาวอย่างแต้ว ณฐพรนะครับโพสต์ภาพบรรยากาศสุดหวานกับไฮโซณัยครับแบบ2ต่อ2เรียกว่าสวีทกันสุดๆ พร้อมกับแคปชั่นอ้อนหวานใจไปอีกครับว่า When will I see you again @ประณัย ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงนะครับพากันแห่เข้ามาคอมเมนต์อาทิดีเจสาวต้นหอมศกุนลานะครับก็เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าเห็นน้องมีความสุขก็ดีใจ สาวพลอยชวพรครับก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าแคปชั่นน่ารักพร้อมกับรูปหัวใจรัวๆ ต่อด้วยแหวนแหวนครับก็เข้ามาคอมเมนต์แบบกรี๊ด สาวกุ๊บกิ๊บก็เช่นกันครับก็คอมเมนต์ร้องดังๆเลยว่าโอ้ยขณะที่ชาวเน็ตนั้นครับก็ยังคงเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กับความรักครั้งใหม่ของสาวแต้วและที่บอกว่าคือเข้าใจว่าพี่แต้ว move on แต่ไม่เข้าใจทำไมเปิดตัวเร็วและแรงมาก แต่ก็ดีใจนะคะที่เห็นพี่มีความสุขติดตามตลอดเลยค่ะ เมนนี้ครับก็บอกว่าเลิกกันได้สักพักแล้วแต่ฝั่งพี่ต้นยังไม่ลบรูปคู่แต้ว แม้แต่รูปแต้วคนเดียวที่เขาถ่าย คงทำใจยากอะเนาะรัก14ปี ยังไงก็ขอให้สมหวังกับคนใหม่นะคุณแต้ว อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ